ท่านอัตตะรักโผ่พิคุถามมาว่านโยบายการเผยแพร่ศาสนาของแต่ละศาสนานั้นมีแนวทางแตกต่างกันเช่นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์อิสลามโดยเฉพาะอิสลามใช้อำนาจกดขี่จนกระทั่งทุกศาสนาถูกทำลายจากประเทศอินเดียจนหมดเรื่องนี้มีความรู้สึกอย่างไรข้อสองเรามีวิธีป้องกันอย่างไรที่จะไม่ให้ศาสนาเป็นเครื่องมือในาการเมืองเพราะเคยมีมาแล้วในอดีตและศาสนาทุกศาสนาใน โดยมากมักเป็นเครื่องมือนกกนการเมืองเกือบทุกชาติขอให้ช่วยให้ความเห็นด้วยสาหรับข้อแรกนี่นะก็ความเห็นที่แล้วมาก็ไม่มีอะไรก็เป็นตัวอย่างให้ชาวพุทธระวังตัวผมถึงชอบใจภาสิทธิ์ของาศาสดาในศาสนาซิกของแขกเข้าง่ยพวกซิกเขามีคําสุภาษิตที่น่าคิดนะเขาบอกว่าเราจะไม่ก่อภัยให้กับผู้ใด ในขณะเดียวกันก็จะไม่ยอมรับภัยจากผู้ใดนี่เป็นลักษณะแท้เพราะนั้นชาวพุทธเราควรจะเอาสภาสิทธิ์ของศาสนาติกมาใช้ในนโยบายป้องกันศาสนาว่าในขณะเดียวกันในการเผยแผ่ศาสนาหเหล่านั้นเราจะไม่มีการปหดขี่ศาสนา,ศาอื่นเขาไม่ไปรุการานศาสนาอื่นเขานโยบายอันนี้ไม่เห็นนโยบายใหม่เป็นนโยบายที่พระพุทธเจา้าท่านใช้มาตั้ง,งแต่ครั้งกระองแล้วนี่ พระอนุปวา,ดโดปาโดออนุปคาโตไงละ่ะวันมาข้าพุชาจะปรุงศาสน,า,นาพระพุทธเจ้าประชุมผรารหัสพันสองร้อยกว่าลูกเนี่ยประชุมเพื่อจะทําข้อปกครองในนโยบายเผย,ยแผ่าศาสนาประชุมเนี่ยกำหนดนโยบายเผย,ย,ยแผ่าศาสนาให้ฟังวันในการเผยแผ่าศาสนาเนี่ยเราต้องทั้งรอนละต้องใช้ขันติจะไม่กล่าวไล่พระนิชิตในาศาสนาพุทธจะไม่กล่าวไล่คนอื่นเขาเนี่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นเขาเป็นการปกลรองกาหนดนโยบา,ายการเผยแผ่ศาสนานี่คำพเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ ยแผไปทั้งที่ไหนไม่มีการลุกลามศาสนาอื่นที่ั่นไม่มีมีแต่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขก็มีการที่จะร่วมมือกับศาสนาท้องถิ่นกระทั่ง,งกลุมกลืนเป็นศาสนาเดียวกันไปได้เลยยกตัวอย่างเช่นในเมืองจีนในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยศาสนาพุทธเข้ามาในเมืองจีนก็กลุมกลืนกับศาสนาขงจืง๊อศาสนาเตา๋ากระทั่งคนจีนในนี้แยกไม่ออกรับถือพร้อมกันทั้งสาวศาสนาไหวทั้งพระพุทธไหวทั้งข,ง,ขงจือ๊อไหวทั้งเตียนไหว้พรอะไม่หมดไหวเจ้าไงล่ะเนี่ยเนี่ย แล้วก็ในพวกี่ปูนก็แยกชิ้นตูกับพุทธไม่ออกนับถือปนเปรกันทั้งนี้พระวัาพุทธศาสนาไม่มีนโยบายลูกกลางไปถึงไหนมีแต่จะทําความอรีอัรอบกลมกลืนกันไปอุปมาเหมือนกันน้ำไหลไปก็จะให้ความร่มเย็นแล้วก็กลับตัวเองให้เข้ากับภาชนะที่ใส่พุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราเอาถังมาใสานา่น้ำน้ำก็เป็นลูกถังเอาโอ่งมาใสานา่น้ำน้ำก็เป็นลูกโอ่องแล้วแต่แล้วแต่น,น้ำาจะไหลเข้าในภาชนะอะไรกลมกลืนกันได้หมดอ่านี่เป็นลักษณะพุทธศาสนา เราไปลูกสิดแล้วก็ถือนโยบายนั้นตามจากภาสาสบามาอนุปาคาตัวอนุปบาโตไม่มีการกล่าวล่ายไม่มีการเบียดเบียนกันในหมู่นมนุษย์นนะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ต้องป้องกันให้ศาสนาเราถูกพวกศาสนาอื่นหรือลัทธิอื่นเขาเบียดเบียนอันนี้สําคขัญมากหาทางป้องกันวิธีป้องกันก็คือว่าตัวนักเผยแผ่เองเนี่ยจะต้องศึกษาพุทธศาสนาของแท้จนกระทั่งมั่นใจตัวเราเองว่าอิทธิพลอะไรในโลกจะมาล้างสมองให้เรา แล้ตกอในขณะเดียวกันเรา,าก,ก็ต้องป้องกันไม่ให้ศาสนาเราถูกพวกศาสนาอื่นหรือลัทธิอื่นเขาเบียดเบียนอันนี้สําคัญมากหาทางป้องกันวิธีป้องกันก็คือว่าตัวนักเผยแผ่เองเนี่ยจะต้องศึกษาพุทธศาสาานาของแท้จนกระทั่งมั่นใจตัวเราเองว่าอิทธิคุณอะไรในโลกจะมาล้างสมองให้เราาระดุจต่อพระอาทิตยไม่ได้อันนี้สําคัญถ้าเรายังรูู้ไม่มั่นคงในธรรมะในศาสนาตัวเอง ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไม่รู้ชาติมามีจริงไหมไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านมามีจริงหรือไม่มีอย่างนี้แหละอย่าไปเผยแผ่ดีกว่าเพราะว่าแสดงว่าจิตใจเราไม่มั่นคงแล้วถ้าไปเจออุปสรรคหรือถูกกดขี่อะไรเข้าเราพร้อมที่จะล้างสมองพร้อมที่จะเปลี่ยนทิศถิพร้อมที่จะทอย่ศพัฒนาายอย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ไปนักเผยแผ่ที่ดีแล้วเราต้องมั่นคงอะไรติดอะไรสงสัยต่อปัญหาในศาสนาผู้ฉิงปัญหาเวียนว่ายตายเกิดปัญหาหรือมีพานซึ่งเรายังสงสัยอยู่ต้องหั ฟักกดกันเลยไอไออหมดไปหมดทุงกันเลยหายโสมหายหมดเขาต้องมั่นใจว่าเขามาในรูปไหนเราต้องมั่นใจในรูปนั้นว่าเขาจะมาล้างสมองเราไม่ได้อย่างนี้แล้วเมื่อเราไม่ถูกอิทธิพลได้วางสมองได้เราก็จะมีกําลังใจมีบุค,คลิกลักษณะมีความเชื่อมัน่นพร้อมที่จะไปสั่งสอนอบรมคนอื่นเขาให้เขาเชื่อตามที่เราเชื่อก็สิ่งที่เราเชื่อเองว่ายังไม่แน่ใจเราจะเชื่อตามเราได้อย่างไงใช่ไหมครับ พอเราแน่ใจแ,แล้วเราก็เรากส็สามารถทํานก็เชื่อตามที่เราเชื่อออสำหรับข้อสองเนาะ่มีวิธีป้องกันให้ศาสาเป็นเครื่องมือนักการเมืองอย่างไรอันนี้ก็อยู่ที่ศาสนาขยชนอเหรครับถ้าเรารู้เท่าแล้วเราก็ใครจะมาต้มเราก็ไม่ได้เขาจะมาอ้างว่าเอาศาสนาบางหน้าโดยที่เอาวิธีการเมืองเข้าแทรกเรารู้เท่าแล้วเราก็เห็นว่าคนคนนี้เขาพูดโดยลภะหรือพูดโดยโทสะหรือพูดโดยโมหะ เราเลีล้ยงยาฆ่าโทกรกับโมหะก็จับไปแล้วกันอยา่างผู้ลุงสติภาพโทรลกผุ้ลึสติภาพทุกคนหอกจะให้สติภาพกับโลกแต่ไอ้คนพูดนะ่ตอนอื่นมันเองก็ไม่มีสติแล้วเพราะใจไม่มีโลกกดลงอะ่ะเพราะนั้นอย่าไปเชื่อเลยคนนี้ที่เราเชื่อนั่นคือพารหันเชื่อผมเถอะครับพระารหันเ่านั้นจะนำสติภาพมาให้กับโลกอืก่นจกพระารหันแล้วโอ้โหเขาทั้งนั้นน่ยอย่าไปเชื่อเพราะนั้นเรารู้ข้อนี้แล้วเราสบายใจเราเชื่อแต่พระพุทธเชื <c oughs> ่อพระธรรมเชื่อพระอรหันตสง พอแล้วนอกจากเขพูดเขาทำอาลัท่านก็ะสงแล้วใครมาพูดให้เป็นเทวดามาไม,ไม่เชื่อทำไมถึงไม่เชื่อบอกว่าเราย้อนบอกว่าแกยังมีรลกโกธหลงอยู่เพราะนั้นฉันไม่เชื่อแกยิ่งเห็นแกเท่าของฉันเพราะนั้นเมื่อแกเท่าของฉันแล้วคุณนายมีรูปโกดหลงคุณนั้นก็พร้อมสมอที่จะเป็นเครือ่องมือขายกระดาษคนนั้นมีสัตว์พร้อมเสมอที่จะขายอุดมการกินกระดาษคนนั้นพร้อมเสมอทจะพูดเกิดผลประโยชน์ตัวเองพูดเก่อผลประโยชน์ของคำนาของตัว อย่างน้อยก็พูดถูดดกคุณประโยชนประเทศของตัวเพราะฉะนั้นไม่เชื่อต่อเมื่อไดก็เป็นท่าอารหาันต์มาพูดพูดหลุงสันติฉันจะกราบได้ฉันจะเชื่อเราพูดอย่างนั้นแล้วเขาถามว่าแล้วท่านเชื่อใครบ่อยคนที่ฉันเชื่อแล้วนี่ไงน,นี่นี่ชี่ใก็ดูวันนี้คนเดียวเปน็นนาปะต้องเชื่อท่านผู้นี้เพราะท่านมีมีกิเลสแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วชี้ไปที่นี่คนอื่นที่ไม่เชื่อนี่เราต้องมั่นใจสร้างปรับปรุงจิตใจปรับปรุงทัศนคติเราใหม่ คือจะตั้งต้นเราเอาเอากิเลสเข้าวัดจีเดียอยากเอาเอาลืนวัดรืมวัดอะไรดีไม่ดีเราถูกเขาโฆษณนานามาเข้าเราจะลืมลืมตัวไปนึกว่าเห็นจริงตามเขาเราต้องวัดอะไรหมอนีพูดมันพูดโดยมีกิเลสอยู่ในใจหรือเปล่าต้องถามนึกถามต่อมันมีนี่โลกโดหลงต้องมีมันพูดด้วยความโลภฝังพูดด้วยความโกรธฝังอย่างนั้นพูดด้วยโมหะเป็นปัจจัยเป็นเชื่ออยู่เพราะนั้นเมื่อคนที่พูดด้วยโลกโดดหลงเป็นเชื่อแล้ว ยังมาพูดในป่วยกรกันเลยปากหักแล้วก็ไม่เชื่อแต่ว่างเั้เขาบอกว่าไม่ได้สิเราต้องเชื่อใครคนเดคนหนึ่งไม่มันเหมาะลงไปในชีวิตเราจะไม่มีความเชื่อไม่ได้เราก็มีสิคนนี้เราเชื่อนี่ก็ท่านผู้นี้ที่พระจิคราพสรู่ท่านผู้นี้แหละที่ฉันเชื่อคนอื่นเขาไม่เชื่อหรอกนี่เพราะฉะนั้นศาสนาเราก็จะหลุดพ้นจากเครื่องมือหน้าการเมืองไปใครจะมาพูดเราไม่เชื่อนั้นอันนี้สาคัญนะครับศาสนาคริสตเตียนเขาเนี่ยเขาเชื่อแต่พระเจ้ากับพระเยซูว่าเป็นผู้ไถ่บาปเขา ใครๆผูเขา ah program, kind of grammar, so life, ไม่เชื่อหมดผู้บารหลวงอ่ะเขาเชื่อแต่พระเยซูจะเป็นผู้ไถ่บาปปักใจเลยไป็อาจะลาศรัทธาในศาสนาเขาเลยอาจจะาศรัทธาของเขาของเรานะของเราก็มีโสดาละขนีมีอาจะละศรัทธาของเขาน่ะอันลวงมอาจะละศรัทธาเพราะว่าเขาปักใจเขายอมตายถ้ามีใครมาจ้างเขาล้านหนึ่งบอกว่าพระเยซูไปดีเขาไม่ยอมรับจ้างผู้บารหลวงอ่ะเขาถึงขนาดนั้นอ่ะคือเขาสามารถอบรมล้างสมองอยู่ไป ความเชื่อถือความพักดีอย่างดื้อดับชาวพุทธเรานี่ขาดความพักดีในศาสนาตัวเราถึงถูกเขาขวาดอกมาที่ละประเทศเประเทศอ่ะอ้าวถูก็ขวาดมาทีละหมดเจ๊งออกผมก็ตีตีเจ๊งออกที่ละประเทศเขาประเทศแต่เวลาเนี่ผู้ศาสนาเราเนี่ยเพราะอะไรชาวพุทธเราขาดความพักดีในพระพุทธธรรมประสงค์ไม่มีความพักดีเชื่อเชื่อตางๆามธมาต่อแม่เชื่อถือตามธรรมาแล้วที่จะเกิดความพักดีก่อนเนี่ยต้องรู้คุณค่าของศาสนาว่าศาสนาเราดียังไง ถ้าไม่รู้คุณค่าเด่นพอดีกับกาไหลล่ะใครเข้าเราไม่รู้สมบัติของเพชรในมือเราเนี่ยใครมาหลอกลว่าโอ้ยในมือแกมันไม่ใช่เพชรทิ้งไปเถอะนั่งจำขี่มาน่ะเอานี่ดีกว่าก็ยิงชิ้นนี้แล้วก้อนนี่ยโบนี่เราว่เพชรเอาไปเถอะไอ้ก้อนนี้ทิ้งไปเถอะเราไม่รู้คุณค่าของเพชรเราทิ้งแต่ถ้าเราคุณค่าของเพชรแล้วใครอย่ามาหลอกอย่ามาตีกินเลยให้ข้าอินมาชี้วิขีวข้วูบอะไรฉันก็ไม่ยอมทิ้งเพชรเปตีเพราะฉะนั้นเรารู้คุณค่าแล้วเราจำเราไว้ยิ่งแน่นยิ่งขึ้นสิ รู้เคาจะมาทำาลายเราต้องยิ่งกลับไปยิ่งแน่แตอนนี้ชาวพุทธเราไปอย่างนั้น,นี่นะคุณน่าไม่รู้คุณค่าศาสนาพุทธมีดีอย่างไรไม่รู้เพราะศาสนาพุทธเรากว้างาใหญ่ไพศาลเหลือเกินหรือยนาันต้องตลอดชาติก็ียนไม่รู้จักหมดเนี่ยไม่มีศาสนาคลิ์นั้นคือสองเล่มก็จบแล้วอ่านอ่านสองวันก็จบวันหนึ่งอ่านมีโอนเทสตเมนต์พรุ่งนี้อ่านโอนเทสต์เมนต์ T S T S T S T M N. สองวันจบหลักศาสนาบริบูรณ์แล้วไม่มีอะไรจะศึกษาแล้ว เอาเอาหลักศาสนาเข้ามาในกระเป๋ากขาไงบ้พิมพ์มีหนังสมุดเล่มเล็กเล็กพ็อกเก็ตบุ๊กส่องเข้าไปขางผู้ศาสนาหนักแปดมูลสี่พันเนี่ยเขาพิมพ์พ็อกเก็ตบุ๊กไงไปอ่านสองวันไงปีอ่านไม่จบอ่านภาษาดีกาด้วยอ่านประกอบวิเศษด้วยตลอดชาติอ่านไม่จบอ่านนาใหญ่นิยานด้วยเกิดมาอีห้าชาตินิยานจบไหมทำมาลำบากหายเลยเกิดเพราะฉะนั้นน่ะมันถึงลำบากว่าเราทำยังไงถึงจะสรุปสาระสำคัญของศาสนาวิธีสรุปสาระสำคัญของศาสนาเนี่ยก็คือว่า ต้องปลูกใจให้เกิดความพักดีต่อพระน่าใจสร้สางความพักดีไม่ให้เชื่อใครเว้นแต่เชื่อพระพุทธพระพุทธถูกเมื่อเชื่อไม่เช่พระพุทธพ,พูดไม่เชื่อพาร้านพูดเมื่อเชื่ออื่นแต่พะล้านพูดไม่เชื่อต้องพูดอย่างนี้แล้วเราปัดใจอย่างนี้แล้วพอแล้วตัดนพุทธเราไม่เป็นเครื่อมือข่ายสาหรับข้อนี้นะฮะ